Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh.
ทำไมคลัตช์มันลื่นบ่อย เอาแอบถ่ายกูตั้งแต่เมื่อไหร่ละเอานะครับ สวัสดีนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะฮะก็มาบอกงานอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวนี้มันเป็นคลัตช์ร้อยยี่สิบห้านะครับ เอาเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็เป็นคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าที่แปลงเป็นคลัตช์ห้าแผ่นมาพอดีนะครับรถคันนี้มันเป็นรถผมนั่นแหละ แล้วก็มันเป็นมันมีปัญหาเรื่องคลัตช์ก็คือปัญหาเรื่องคลัตช์คือมันไม่จบนะปัญหาเรื่องคลัตช์ก็คือมันไม่จบอย่างนี้เมื่อก่อนเป็นสองวาล์วเนี่ยคลัตช์มันขับได้นะครับไม่ลื่น แต่พอผมได้เปลี่ยนเป็นสี่วาล์วเนี่ยสี่วาล์วเนี่ยผมเริ่มไล่ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแล้ว แล้วก็เนี่ยผมจอดอยู่เดือนหนึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่อีกครั้งนะครับ ก็คือมันมีปัญหาเรื่องนะครับ เรื่องก็คือคลัตช์มันลื่น ทีนี้เนี่ยรังคลัตช์เนี่ยถ้าผมจะข้ามกระโดดไปใช้เป็นคลัตช์รังคลัตช์โซนิกเนี่ย เอ่อมันค่อนข้างที่จะราคาของแท้เนี่ยมันจะค่อนข้างราคาเรื่องอยู่ทีนี้เนี่ยผมเลยเออแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ ก็คืออ่าโรงกลึงที่ผมส่งอะไหล่ไปทำเนี่ยเขาเคยทำเขาก็รับทำอยู่นะอันนี้ผมก็รับทำอยู่ถ้าใครอยากจะทำก็ส่งมาได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นคลัตช์ห้าแผ่นนะครับ เป็นคลัตช์ห้าแผ่น นะครับ คลัตช์ห้าแผ่นเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะฮะคลัตช์ห้าแผ่นเนี่ยมันจะมี ความหนึบแล้วก็เวลาที่เราเป็นสูงเนี่ยมันจะรองรับแรงม้าเนี่ยของรถเนี่ยได้เยอะนะครับได้เยอะ รับแรงบิดได้สูงอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็เวลาที่เราสับเกียร์แล้วก็ปล่อยคลัตช์เนี่ยปล่อยคลัตช์แรงๆเนี่ยคลัตช์มันจะไม่ลื่นนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือจากเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เป็น คลัตช์ร้อยยี่สิบห้าสปริงแต่งหกตัวนะครับแล้วก็ห้าเก้าอ่าห้าเก้าชักเดิมนะครับคลัตช์ไม่ลื่นแต่พอเปลี่ยนมาเป็นฝาสี่วาล์วเนี่ยรู้สึกว่ากำลังของเครื่องมันเยอะขึ้นพอมันเยอะขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยแรงบิดมันก็ต้องเยอะขึ้นพอแรงบิดมันเยอะขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยคลัตช์ตัวนี้มันเอาไม่อยู่ผมก็เลยต้องเอาไปแปลงเป็นคลัตช์ห้าแผ่นเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับคลัตช์ห้าแผ่น นะครับอันนี้ก็ผมขันหนีบสปริงเอาไว้มันจะได้ไม่หลุดนะครับก็เอามาให้ดูกันว่าเป็นห้าแผ่นอ่ะลองนับดูนะครับห้าแผ่นจริงไหม นะครับห้าแผ่นอันนี้ผมส่งให้โรงกลึงทำให้ถ้าใครสนใจอยากจะทำนะก็ส่งมาได้เดี๋ยวผมจะ รับรับงานแล้วก็ทำไว้ให้นะครับสำหรับถ้าใครที่ที่จะส่งมานะผมบอกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือมีรังคลัตช์ตัวนี้นะครับแล้วก็รังคลัตช์ตัวนอกนะครับรังคลัตช์ตัวนอกตัวนี้ นะครับ ตัวรังเฟืองครับพูดง่ายๆแล้วก็ตัวนี้ ตัวหกเสา นะครับตัวหกเสาตัวนี้ทั้งชุดเลยนะครับส่งมา ถ้าใครสะดวกจะเอาแผ่นคลัตช์ที่ผมแล้วก็แผ่นเหล็กที่ผมเนี่ยนะครับเพราะว่าของเดิมมันเป็นสี่แผ่นถ้าเราทำคลัตช์ห้าแผ่นมันก็ต้องเสริมแผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กเนี่ยอย่างละหนึ่งแผ่นนะครับถ้าใครสะดวกจะเอาที่ผมก็ได้นะฮะก็คิดราคาเพิ่มไปแล้วก็สำหรับใครที่นะอยากจะซื้อแล้วก็ส่งมาให้ทำให้ก็ ตามสบายอันนั้นก็ตามสะดวกเหมือนกันนะครับก็ราคาก็แชทมาคุยกันได้สำหรับค่าทำเนี่ยถ้าใครซื้อของส่งมาให้ค่าทำอยู่ประมาณไม่เกินสี่ร้อยบาทค่าส่งกลับคิดแยกก็ไม่เกินห้าสิบบาทนะครับพูดง่ายๆนะครับอันนี้ก็มาให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมก็ ถอดให้ดูดีไหมไม่ต้องถอดก็ได้นะครับเพราะยังไงมันก็เป็นแผ่นคลัตช์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะแค่มันเสริมขึ้นมาเป็นห้าแผ่นเท่านั้นเองนะครับ ก็ง่ายๆแล้วกันนะฮะยังไงก็คลิปนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยกันฮะคลิปนี้ไปแล้วฝากกดติดตามนะฮะอีกอย่างก็คือมีทีเด็ดแน่นอนนะครับสี่วาล์วของเราสี่วาล์วตัวนี้ เดี๋ยวรอดูการไล่สี่วาล์วเดี๋ยวจะให้เห็น จี พี เอส อ่าไม่รู้สวยไม่สวยยังไงอ่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาในทิศทางไหนแต่เมื่อก่อนว่าผมประกอบไปแล้วรอบนึงก็รู้สึกว่าใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยถ้าเปรียบเทียบกับสองวาล์วเนี่ยเทียบเท่ากันกับ การบิดเนี่ยแรงบิดของมันเนี่ยพอๆกับพวกลูกหกสิบสามเลยผมบอกไว้ให้นะฮะเรื่องจริงนะฮะยังไงฝากติดตามนี่ฮะไปนะครับ